สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกนะครับ น่าจะเป็นคลิปที่ 7 ที่ 8 แล้วนะฮะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมก็กด Subscribe กดแชร์ หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เกี่ยวกับพระเครื่อง ที่ผมสะสม นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ เหรียญนะครับหลวงพ่อผางนะฮะวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ หลวงปู่ผางนี่ท่านก็เป็นพระที่ นะฮะสายหลวงปู่มั่นนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับถ้าจำไม่เป็นลูกศิษย์ของท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะฮะ พระเกจิทางอีสานของเรา นะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญบล็อกทองแดง กระไหลทองหรือไงผมดูนะครับ ปี 2512 ครับ นะฮะ 2512 นะครับ เป็นพระ ที่มี วัดปฏิบัติดีมากนะครับท่านเป็นพระสายวัดป่า นะครับหลวงพ่อผาง ใครมีบูชาแล้วนะครับ นะฮะ คลาดแคล้วปลอดภัยนะครับ เมตตามหานิยมนะฮะ พวกนี้ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับปี12ก็50 กว่าปีมาแล้ว นะครับ คือ การเล่นพระหรือการสะสมพระเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล นะครับท่านชอบ แบบไหน รุ่นไหนพระอาจารย์องค์ไหน ก็เก็บมาครับ ประวัติศาสตร์ สามารถที่จะ สืบค้นจากการดูพระเครื่องได้นะครับว่ายุคไหน นะฮะ เกิดอะไรขึ้น ท่านสามารถนำพระเครื่องเนี่ย พอท่านเห็นองค์พระเครื่องดูเกจิอาจารย์ดู อะไรแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะย้อนอดีตย้อนเหตุการณ์แล้วก็ดู นะย้อนเหตุการณ์ได้ว่าเฮ้ยช่วงนี้เวลานี้เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย บางพระองค์เกี่ยวกับเรื่องการเมืองบางองค์เกี่ยวกับ เรื่องของ เหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆนะฮะ ท่านสามารถที่จะ เอาพระเครื่องของท่านเนี่ย พอท่านส่องดูแล้วเนี่ย ท่านก็จะรู้ว่า พระอาจารย์องค์นี้อยู่ในยุคไหน นะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พระเครื่องมันเป็นของคู่กับคนไทยครับ ถ้าใคร มี เก่าๆดีๆสวยๆก็เก็บครับ เอาไว้ใส่อาราธนาขึ้นคอ หรือท่านจะเอามาเก็บเป็น ตีเป็นมูลค่าก็ได้ นะฮะพระเครื่องเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้พิสูจน์หรือว่าใคร เรามีเนี่ยนะฮะเราก็ไปยื่นท่านเห็นนักการเมือง เวลายื่นทรัพย์สินเนี่ยโอ้โห500 ล้าน 1,000 ล้าน 300แต่ สิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือ พระเครื่องไงครับบางคนมีพระเครื่องมูลค่าเป็นหลายร้อยล้านก็มี นี่ไงฮะมูลค่ามันอยู่ที่ตรงเนี้ยอยู่ที่ความพอใจตีไงแต่คนอื่นเขาจะคิดเหมือนเราไม่รู้แต่เราก็บอกให้ของกู10 ล้านองค์นี้20 ล้านมันเป็นความภูมิใจ เพราะเราไม่ได้ขายใครจะซื้อกูไม่ขายกูพูดเป็นร้อยกูก็ไม่ขายกูพูดยังไงเรื่องของกู นะครับเนี่ยฮะ ชอบเก็บเถอะครับ อย่าให้ต่างประเทศหรือคนต่างชาติที่ผมเคยอัดคลิปก่อนๆนั่นว่า มาเช่าเอาไปให้หมดเราก็จะเหลือเศษของที่มันหลอกกัน ของดีเข้าไปหมดแล้วเราก็มาทำหลอกขายแล้วก็ตั้งสมาคมที่ผมบอกว่ารับรองกันเอง มึงไม่ใช่สายกูกูไม่ใช่สายมึงนะทำตัวเด็กๆรุ่นใหม่ๆอวดเป็นเซียน อวดว่ากูเก่งมีฝีมือมีโน่นจริงๆนะไม่มีฮะ การพิสูจน์พระเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยที่ผมเคยศึกษามาคือว่าหลายๆคน ดูเนื้อ ดูวิธี ดูประวัติ ว่าพระเหรียญรุ่นนี้ประวัติการสร้างเป็นยังไง สร้างจากเนื้ออะไร ซึ่งเนื้อพระเนี่ยมันไม่มีใครทำได้หรอกฮะ คุณจะทำเก่ายังไงก็ทำผสมยังไงมันก็สู้ของเก่าไม่ได้ สู้วิธีเดิมๆไม่ได้ นะครับเนื้อโลหะเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ย เพราะพวกนี้มันคือกาลเวลา ผ่านกาลเวลา แล้วก็ครั้งที่เขาทำผสมเนี่ยอย่างที่ผมเคยได้ยินเนี่ยอย่าง เหรียญหลวงปู่ฟั่นรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น9อะไรแบบนี้เนี่ยเขาทำมาเนี่ยเขาสร้างจากเหล็กเครื่องบินเหล็กเครื่องบินมีวัตถุดิบผสมคืออะไรก็ต้องคิดต่ออีกครับมีอลูมิเนียมมีไทเทเนียมมี อะไรอ่ะ หลายๆอย่างผสมกัน นะครับเหมือนกันพระ เรา รู้ว่าสร้างจากอะไรแล้วก็มาดูเนื้อ อันแรกคือเนื้อ ตำหนิที่เขาบอกว่าอย่าดู เวลาพระเขาทำออกมาเนี่ยเขาใช้ซิลิโคนมันถอดออกมายังไงมันก็มีตำหนิ ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง นะครับ นี่คือเบื้องต้นเลยท่านดูทรงพิมพ์ใช่ไหมอ่ะ ท่านก็จะมาดูเนื้อเนื้อนี่สำคัญครับท่าน เนื้อพระเนี่ยที่ทำแต่ละเนื้อเนี่ยสำคัญแต่ละยุคเนี่ยมันไม่เท่ากัน เนื้อทองแดงยุคเก่ายุคใหม่เนื้อเงิน เนื้อทองคำ ทองคำเก่าทองคำใหม่ นะฮะมันไม่เหมือนกันครับ ฉะนั้นเราจำไม่ได้เลยว่าดูเนื้อ เก่าเนื้อใหม่พระทำย้อนยุคไม่ย้อนยุค นะครับท่านต้องศึกษาประวัติก่อนศึกษาว่าพระรุ่นนี้ แรกๆเนี่ยเขาทำจากเนื้ออะไรบ้าง นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบมาดูศึกษาแล้วก็ค่อยไปเช่า ถ้าท่านได้มาแล้วท่านก็ อย่าฟังคนอื่นถ้าท่านได้มาโดยบริสุทธิ์ได้ด้วย เหตุที่ท่านได้มาโดย ท่านรู้ว่าท่านได้มาอย่างไง ท่านก็อย่าไปฟังว่าไอ้คนโน้นพูดว่าเฮ้ยมึงมาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ต้องครับอย่าไปฟัง นะครับอย่าไปฟังฟังตัวเราเป็นที่ตั้งแล้วเราก็ศึกษา นะครับผมเชื่อเลยว่าทุกองค์ที่ผ่านการปลุกเสกเนี่ยพุทธคุณท่านมี นะครับพุทธคุณท่านมีทุกองค์ ก็อยากฝากเพื่อนๆนะครับเก็บไว้ฮะไปเจอพระดิ้ง เดี๋ยวนี้การทำพระทำมีเครื่องปั๊มทำง่ายทำแบบ จะเอาแบบไหนอ่ะ คือการทำพระเนี่ย ทำมาทีเยอะๆได้แล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหก่อนจะทำแต่ละอย่างแต่ละนั้นต้องมีกรรมวิธีมีการหล่อมีการ ปั๊มก็ปั๊มได้ไม่มาก นะครับ ฝากไว้ครับคลิปนี้ครับก็คือ หลวงพ่อผางครับเอามาให้ชมกัน วัดอุดม คงคาคีรีเขตนะครับปี12ครับ นะฮะข้างหลังจะถ้าเป็นเนื้อ รุ่นนี้นะฮะข้างหลังจะย่นๆนะครับมันเกิดจากการรีดโลหะนะฮะที่ทำเอามาปั๊มพระ ส่วนใหญ่จะเจอแบบย่นๆอย่างเงี้ยฮะ อันนี้นี่คือตัวอย่าง นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ